จับ จับเด็กกับแม่ไหม
มันจะไหลขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ลงมันก็จะไหลเข้าไปหาตรงนี้ไงเวลามันลง
แล้วเราก็ต้องจับ ถ้าไม่จับก็จะปลิว
ต่างกันเยอะ
โอ้ลมแรง
บ๊ายบายเขาเหลียงซาน
เหมือนเขาต้องจับเบรกทุกครั้ง
เฮ้ย
เสียงเบรกเบอร์ไหนอะ เหยียบเบรกเบอร์ไหนอะ
เฮ้ย ยีด
เฮ้ย
พ่อไหลแล้ว ไหลเบียดหนูนะ
เดี๋ยว โอ้โหลมแรง
โอ้รถจอดเต็มเลยค่ะ
คนเยอะไง
ดีแล้วเราออกจากที่พักเช้า
มันก็ไปถึงบ้านย่าก็บ่าย
ไม่แล้วถ้าเราออกสายเราจะมาเจอคนเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
อันนั้นแบบว่า
เร็วเขาต้องกดเบรกทุกครั้ง
ได้
ไม่รู้เลย
ถึงซอย
เอ้า
โอ้โอ้ โอ้
ขึ้นเองประมาทอยู่นะ
โอ้ ว้า
มันรถเก่ง
ว้าว สบายจ้า
สบายใจจอดหน่อยจ้า
ตอนพ่อ
ว้าว ว้าวว้าว
จอดหน่อยจ้า ลงครับลงนี้ครับลงนี้ครับ
ลงค่ะ
เฮ้ยอย่าพึ่งครับ รถจอดอยู่นี่ครับ
ไป
<laughs> แล้วผมจอดอยู่นี่